สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า ราชาโอริโอ อยากตบค่อย <laughs> อยากตบค่อยออกคลิป กับไอ้นี่กับ พลังโอ้ทางสี่ล้านหาเนาะ ข่อยให้หัวได้สองล้านกว่าหนึ่ง บ่มีแหลนตีคือเพิ่นอีก อยากตบค่อยใช่ไหม ฝังสีเงาไปเลย ชิชโชเข้าไป โอ้เลือดอีกาข่อยลดไปครึ่งหนึ่งเลยนี่ ได้จั่วได้โอ้ของแท้บ่นี่ โอ้ของแท้บ่มีของปลอมตัวนี่ ตึงตึงโอ้เกือบเกือบกอง ไปว่าจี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 สตันโลด สตันแนวข่อยมีน่ะเนาะแนวข่อยมีไอ้ หยังก็ แนวข่อยมีไอ้ มีมีโกเคสึลบบ่สตันเด้ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> แทงเข้าไปหนึ่งที ปูบอมตีตี ไฟฟ้าช็อตแจ๊ด นะแบบนี้ ฝังสีเงาเหลาสีทิศ ชวบโช โอ้เกือบตายเด็กหน่อย โอ้ย มีสนามแรงบิดหรอวะ มีรุ่นละ เสย โอ้แตกแล้วอีกาข่อยบัดนี้ตึงตึงตึง เอาบ่ตายบ่ เอาตีไปก่อนชิชึก ตึงชิชึกชิชึกชึกมา ลบบ่สตันออกอีกคือเก่า บ่สน พายุคลั่งหมุนไป หมุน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  บ่เข้า มา ส้นตีน เอาลูกเตะพิทักษ์โลก เตะซ้ายขวา สันงอนตุ้ม เรียบร้อย โอ้ลืมข่าวว่ามีอีการรับแรงกระแทกเนาะ จึ๊ก รับไปหนึ่งแสน แจ๊ด สอดฝงดงพู้นแหล้ว มาบัดนี้ ฝังสีเงาใส่ปูบอมไป ชึชึชึโชว์เข้าไป โอ้เลือดเกือบตาย โชว์อีกาคอยแตกแท้ เอายังว่าเอาแตกแล้ว สะท้อนมาทั้งสองตัวเลย <laughs> สะท้อนใส่กันทั้งสองตัวเลย โอ้โห ปูบอมข่อยไปวันเลย มาบัดนี้ โอ้ย พายุคลั่งไป ชวบ อื้อหือ มา ส้นตีนพิทักษ์โลก <laughs> ตูม เรียบร้อย โอ้ บ่ตายอีก โอ้โห ถึกขนาด ถึกจริงๆ ฝังสีเงาไป โชว์ โชว์เข้าไป บ่ตาย ฝังสีเงาใส่โซนี้ค่อย ชิชิโชว์ เรียบร้อย โอ้ บ่เป็นหยัง รีเลือดขึ้นมา ใส่ฟาดทลายภูเขาตึงตึงตึง โอ้ย บ่ คันบ่แห้งดีตีบ่ลงเด้อ เพราะต่างคนต่างอันนั้น สามแสนห้า โอ้ย ลืมข่าว พายุคลั่ง ชิว ตายบ่ ตายบ่ บ่ตาย แทงเข้าไปใส่โซนิก นะ โอ้สุ ผ่านแล้ว ชู โกเกสึเร็ว เขาเจ้าเร็วกว่าเนาะ โกเกสึ ตึง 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 เฮ้ย โลหนา โลอย่างหนา มา พายุคลั่งไป ชูบ เข้าหน่อยนึง เจ้าก็สิบ่มีลูกไฟวะ มา นี่ละ เตะตัวปัญหาก่อน ตึง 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 บ่ตาย <laughs> โอ้ย ยอมแล้วหัวหน้าเอ้ย โชว์ หายไปหลอดนึง ใส่ปาดทลายภูเขาตูม ติดโลก โลกผู้ใดจางผู้นั้นล่ะ ชูไป คือเก่า ปืนใหญ่ศูนย์สลาย ตูม พูดถึงก็ต้องปั้นความเร็วศูนย์ศูนย์สลายพี่ได้ดีกว่า ดีกว่าอันนั้นอีก ดีกว่าไอ้เด็กน้อยอีก โอ้ย เทื่อที่เจ็ด <coughs> เทื่อที่เจ็ดแล้ว ในส่ำนั้นละ หลอดหายไปครึ่งหนึ่ง ตึงตึงตึง โอ้โหลจางแล้ว พายุคลั่งไป โอ้โหลยังหนาอีกอยู่ ชิว ตึงตึงตึง โอ้ยโอ้โหตัวโลกหัวได้จางวันนี้ <laughs> รีเหลือขึ้นมาแล้ว ขึ้นไม่แล้ว โชว์โอ้โหเรียบร้อยเลย สายฟ้าทลายภูเขาโหสันตึงตึงตึง เรียบร้อย เอายังอีก เอายังกันยังซะ ไปพายุคลั่ง ชูด โอ้โซนิกว่าเป็นยังเลย อ่ะโซนิกฝังสีเงามา ฝังสีเงา โชว์โชว์โชว์เรียบร้อยเฮ้ย โกเคเซอร์ตึงขนาด โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ